สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เรามารับฟังความคืบหน้าล่าสุด เกี่ยวกับ เรื่องน้าแตกันนะคะ คลิปวันนี้ก็จะมาพูดถึงความเคลื่อนไหวของน้าแต กันอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งคิดว่าน้าแตก็น่าจะหยุดนะคะ แต่น้าแตก็ไม่หยุด มีความเคลื่อนไหวออกมาเรื่อยๆและล่าสุดน้าแตก็ได้มีการไลฟ์สด แล้วก็ได้ออกมาเฉลยแล้วว่า หลอดนั้นคือใคร หลอดที่แม่น้องชมพู่ เคยพูดไว้ว่าก่อนหน้านี้นั้น คือใคร แม่น้องชมพู่ก็เคยให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่า หลอดก็คือชื่อที่เรียกเล่นๆของน้องชมพู่ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่เชื่อ กันสักเท่าไหร่ ก็จะประมาณนี้ น้าแตก็ได้ออกมาโพสต์ก่อนหน้านี้ว่า หลอดคือใครเดี๋ยวจะเฉลยให้ฟัง สุดท้ายแล้วน้าแตก็ออกมาพูด จริงๆแล้วคลิปของน้าแตส่วนใหญ่ เนิ่นๆคนที่เข้ามาฟังก็จะบอกกันว่า มันไม่มีสาระ มันต้องใช้สมาธิอย่างมากในการรับฟังคลิปของน้าแต น้าแตก็จะพูดเรื่องนั่นเรื่องนี้ นู่นนี่นั่นซึ่งสาระจริงๆ ก็มีไม่เพียงกี่นาทีนะคะ ก็ต้องมาใช้สมาธิกันนิดหนึ่งนะคะ น้าแตเขาก็ได้บอกไว้ว่า ไอ้หลอดนั้นก็คือคนคนคนหนึ่งที่ยังไม่ถูกเปิดเผย ธาตุแท้ออกมา เราก็งงนะคะว่าเป็นใครกันแน่ ก็แค่นั้นนะคะนี่คือสาระ ที่น้าแตได้ออกมาไลฟ์สดนะคะ ส่วนเรื่องอื่นก็พูดวนไปวนมา ว่าคุณไม่ได้อยู่ในสถานะแบบเรา คุณไม่รู้หรอกบางคนก็อยู่เมืองนอก ก็ไม่รู้เรื่องราวที่แท้จริงจากคนในหมู่บ้าน ถ้าอยู่ในหมู่บ้านก็จะรู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไง ก็ถือว่าค่อนข้างเรื่อยเปื่อยไปนะคะ สำหรับไลฟ์สดของน้าแต นอกจากจะบอกว่าหลอดคือคนคนหนึ่ง ที่ยังไม่เผยธาตุแท้ ก่อนจะจบไลฟ์ เรียกว่าวางสคริปต์ไว้แล้วนะคะ ก็พูดไว้ว่าหลอดนั้นก็คือคุณ นั่นแหละค่ะที่เขาพูดไว้ เขาพูดไว้ว่าหลอดนั้นก็คือคุณ แล้วก็ได้ปิดไลฟ์สดทันทีเลยค่ะ ก็เลยงงนะคะว่าต้องการจะให้จบแบบเท่ๆ โดยรวมเลยคนที่เข้ามาฟัง เหมือนไม่ได้อะไรเลยนะคะ มีงงๆกันบ้าง โซเชียลเขาก็ได้มองว่าไลฟ์สดคลิปนี้ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีสาระอะไรเลยประมาณนี้ บางคนก็บอกว่าดูไม่จบเพราะทนฟังไม่ได้ อึดอัดเพราะว่าในไลฟ์สดน้าแต่ ก็มีพูดบ้างและก็หัวเราะบ้าง จิบน้ำชาอะไรอะไรก็ว่าไป ก็มีการงงๆกันนะคะ ก็มีคนออกมาคอมเมนต์ว่า จะพูดอะไรก็พูดออกมาให้ชัดเจน ก็จะประมาณนี้ บางท่านก็บอกว่าฟังตั้งนานว่าไอ้หลอดนั้นคือใคร ก็งงประเด็นมันมีนิดเดียวจริงๆนะคะ แต่บางท่านที่เป็น FC ก็มีการออกมาคอมเมนต์ว่า เนี่ยน้าแต่พูดถูกใจจริงๆ สรุปก็คือคนที่ออกมานั่งฟังไลฟ์สดของน้าแต่ ก็ยังงงๆกันว่าไอ้หลอดนั้นคือใคร น้าแต่ก็เลยพูดว่าไอ้หลอดนั้นก็คือคนที่ไม่เผยธาตุแท้ และก็ได้ออกมาสรุปตอนท้ายว่าไอ้หลอดนั้น ก็คือคุณ ก็เหมือนว่าไม่ค่อยได้อะไรเลยนะคะ แล้วเรามาต่อเรื่องของแม่น้องชมพู่กันนิดนึงเลยนะคะ สำหรับครบ6 เดือนที่น้องชมพู่ได้จากไป แม่น้องชมพู่ก็ได้ซื้อเสื้อกันหนาวตัวน้อยๆไปแจกเพื่อนในโรงเรียนของน้องชมพู่ โรงเรียนกกตูม โรงเรียนอนุบาล เป็นชั้นอนุบาล คุณแม่ก็ได้เอาไปแจก คุณแม่บอกว่า ได้เห็นเสื้อตัวเล็กๆ ก็ได้คิดถึงลูกนะคะ อะไรประมาณนี้ เนื่องจากได้ผ่านมา6 เดือนแล้วทางโซเชียล ก็ได้ถามถึงเรื่องนี้เช่นกันนะคะ ก็เลยได้ฝากถามผ่านแม่น้องชมพู่ไป ว่าผ่านมา6 เดือนแล้ว ทางแม่น้องชมพู่ได้ทำอะไร ที่เกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่กันบ้าง ให้เรื่องนี้มันมีความคืบหน้ากันบ้างนะ นอกจากสิ่งที่ชาวโซเชียลเห็นนั่นก็คือ ถามถึงสิ่งที่เห็นและที่ผ่านมานะคะ คุณแม่ทำอะไรไปมันก็ไม่มีความคืบหน้า ไปเลย สิ่งที่คุณแม่ทำอย่างแรก และสิ่งที่เห็นได้ชัดคือ ก็เคยไปให้สัมภาษณ์สื่อประมาณว่า น้องชมพู่ติดผู้ชายอะไรประมาณนี้ ติดลุงพลมากเกินไป นี่คือเรื่องแรก ที่ทางโซเชียลได้พูดถึง อย่างที่สองก็คือ เอาเครื่องสำอางไปให้ลูก เป็นพวกแป้ง เป็นเครื่องพวกสำอาง ก็เลยสงสัยว่าคงกลัวว่าน้องจะไม่สวย นี่ก็คือเรื่องที่สอง เรื่องที่สามก็คือ เอาชื่อน้องมาหากินประมาณนี้ เพราะว่าแม่น้องชมพู่ได้ตั้งชื่อร้านประมาณว่า ร้านแม่น้องชมพู่ เป็นร้านขายเสื้อผ้า เพราะว่าแม่น้องชมพู่ คงจะมองประมาณว่าเป็นร้านของลูกสาวนะคะ ก็เลยได้ตั้งชื่อว่าเป็นร้านของแม่น้องชมพู่ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นที่รู้จักร้านของแม่น้องชมพู่ ถ้าหากพูดว่าสาวิตรีคงจะไม่มีใครรู้จัก ก็เลยได้ใช้ชื่อว่าร้านที่เขาเรียกกันว่าร้านแม่น้องชมพู่ คนก็จะรู้จักกันเลย อย่างลุงพล เขาก็จะรู้จักเลยว่า เป็นบ้านลุงพล ถ้าเขียนบอกว่า บ้านลุงพลลุงของน้องชมพู่ คนก็จะไม่ค่อยรู้จักกัน ตรงนี้จะเห็นว่าคนจะรู้จักลุงพล เพราะว่าเป็นชื่อของลุงพลเอง และคนจะรู้จัก แม่ของน้องชมพู่ เราจะเห็นได้ชัดว่า ลุงพลไม่ได้เกาะกระแสแม่น้องชมพู่ หรือน้องชมพู่กันนะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ทางโซเชียลเขาก็ได้บอกว่า คุณแม่ก็มีแต่ชื่นชมน้องสดิ้ง แต่น้องสดิ้ง ก็มีส่วนที่ทำให้น้องชมพู่หายนะคะ เพราะมัวแต่เล่น TikTok กันนะคะ โซเชียลเขาก็เลยมองว่า 4 เรื่องนี้ก็คือ เรื่องที่คุณแม่ทำ ไม่มีอะไรเลยที่ทำให้คดีนี้มีความคืบหน้า เกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่เลย ถ้ามีความคืบหน้าอีก เราจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ